ไป นาย ตื่นได้แล้ว ฮัลโหล ได้ยินไหม บอกว่าตื่น
อ่าตื่นแล้วตื่นแล้วมีอะไรฮะ
ก็ก็อยากเช็คอาการไงว่าเป็นยังไงบ้าง
ไหนดูอ่ะอ่ะเช็คอาการเลยอ่ะ
ตัวเบาลงแล้วนะไม่ร้อนแล้ว
ใช่หรอ
ใช่
เฮ้ยแสดง
สงสัยคงจะเป็นเพราะฟ้าทะลายโจรที่ฉันให้นายกินแน่ๆเลย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าฉันน่ะจะหายโควิดแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยสุดยอดเลยฉันกลับมาเป็นปกติแล้วงั้นก็ทำงานได้แล้วทำไมเธอถึงต้องเป็นห่วงเราด้วยอ่ะ
ได้แล้ว
หืม
ก็เพราะเราเรารักนายไงเราเลยเป็นห่วงนาย
อ้าว รักเราทำไม
เพราะเพราะเรามีกันแค่สองคน เราต้องรักกันไว้
อ๋ออย่างนี้นี่เองฉันน่ะนะตามจริงแล้วอ่ะตามจริงว่าจะไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวันนั้นฉันติดโควิดฉันมีอาการไอฉันก็เลยคิดว่าไม่เหมาะที่จะทำงานแต่วันนี้แหละถึงเวลาทำงานได้เราจะไปเกาะฝั่งนู้นกันเกาะทะเลทราย
โอ้เกาะทะเลทรายมันร้อนแน่ๆเลยเหรอ
ใช่ ไม่คือเห็นไหมดูดิมีดินอะไรไม่รู้เต็มไปหมดและอีกอย่างนี่ เราสองคนนอนแยกกันตามจริงเธอต้องไปนอนข้างนอก
ใช่ ไม่
เธอมานอนกับฉันทำไมเนี่ยฮะ
ก็เจโนมันก็นอนด้วยกันได้อะเป็นไรไปอ่ะ
โอ้ผู้หญิงก็บอกอยู่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายนอนด้วยกันไม่ได้นะโอ้ย
ได้
ตั้งแต่ฉันเป็นชาวป่ามาฉันไม่เคยนอนกับผู้หญิงเลยเราจะมาทำการต่อบล็อกไปฝั่งนู้นกันอุ้ยนี่ที่เรา
แล้วเราใช้บล็อกอะไรไปฝั่งนู้น
บล็อกหินนี่แหละเราขุดมาเยอะแยะมากเลยเอาละฉันขอเล็งก่อนละกันไหนๆก็ไหนๆละดูการต่อระดับเทพของฉันจะไม่ร่วงชึบ
ปัก ปัก
ชึบ ชึบ
นายระวังนะเดี๋ยวร่วง
เฮ้ยอย่าดันอย่าดันฉันจะร่วงเฮ้ย
<laughs>
ไม่ต้องมาหัวเราะเลยนี่อ้า อ้า
เอ้ยอุ้มซ่านยิงเลย
งั้นเธอต่อเลย
เอามา
เอามามาเอาหินมาจากฉันนี่ ตามจริงถ้าเธอไม่กวนฉันฉันไม่ร่วงหรอกหินน่ะต่อไปตรงๆ
นะ
ครับ เฮ้ยเอาว่ะ
เยอะเย้
จึ๊บถึงแล้ว
เอ้ ย
เย่เฮ้ย
โคตรเก่ง
มีกล่องอีกแล้วกล่องอันนี้มีอะไร
เอาอะไร
เฮ้ย มีไข่นกกระจอกเทศเฮ้ยเราได้ไข่นกกระจอกเทศด้วย
เฮ้ย โอ้ และประเด็นคือเรามาทะเลทรายเราจะมาเอาอะไรบ้างอะเราต้องการอะไรเหรอ
เราอ่ะต้องการอะไรรู้ไหมนี่แหละไข่นกกระจอกเทศนี่แหละเอามาให้หมดเลย
อะไร เอาไปต้มกินกัน
ไม่ใช่เราต้องเอาไข่นี้
อ้าว
สร้าง
ทำฟาร์ม
ใช่แสดงว่าพรุ่งนี้เราจะทำการทำฟาร์มนกกระจอกเทศกันแต่วันนี้เรามาถึงเกาะนี้แล้วเพราะฉะนั้น เราจะเก็บไข่นี้ไว้ และฉันอยากรู้ว่าทำไมตอนที่ฉันเป็นโควิดเธอต้องดูแลอาใจเอาใจใส่ฉันด้วยอ่ะ
เพราะว่าเรามีกันและกันเราต้องดูแลกันให้ดีที่สุดจุ๊มว่ะ
เฮ้ย มันจุ๊บฉันได้ยังไงอ่ะ
ทีวีเดี๋ยวจะ
เออเออฉันโดนเสียจูบแรกไปแล้วทุกคน
เอ๊ะ
เออเป็นไปไม่ได้อ่ะฉันเสียจูบแรกไปแล้ว <laughs> จูบแรกของชาวป่ามันจบสิ้น
อะไรวะน่ะ
ไม่ยอมนะถ้าเธอ เธอจูบฉันเธอต้องรับผิดชอบ
แล้วพี่เจ้ายังไง
เฮ้ยเธอต้องมาเป็นแฟนฉัน
อะไร เฮ้ย
เพราะการจูบของเธอมันทำให้ฉันเสียจูบแรก เธอก็ต้องมาเป็นแฟนฉันหรือเป็นภรรยา
แล้วทำไมจะต้องเป็นด้วยอ่ะเนี่ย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 เอาไปนี่นี่นี่พูดอะไรได้สาระไม่รู้นี่นี่นี่
เธอต้องมาเป็นแฟนฉันเดี๋ยวนี้เลย เออเสียจูบแรกไป
แล้วถ้า ถ้าฉันเป็นแฟนนายฉันต้องทำอะไรบ้าง
ไม่รู้ฉันไม่เคยมีแฟนฉันไม่เคยมีภรรยาอย่างเธอ เออเสียจูบแรกแล้วทุกคนไม่นะการเสียจูบแรกมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ดี เพราะว่าเราต้องเสียกับคนที่เรารัก
ไม่
นายกับเราอะรักกัน
มันคนละรักกันแล้วมันไม่ควรจูบกันนะ <laughs> ทุกคนช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากอยู่แบบนี้อีกแล้ว ลาก่อนโลกใบนี้ลาก่อน
เอ้ย
ไม่ตายอ่ะ ทำไมโลกต้องทำร้ายฉันแบบนี้ด้วยอ่ะ
<laughs>
ฉันต้องมาเป็นแฟนกับเธอจริงๆหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
คุณปู่เขาบอกว่าเราเสียให้ใครเราคนนั้นต้องรับผิดชอบ
แล้วถ้าเราจูบนายแล้วอ่ะนายเป็นแฟนเราแล้วใช่ไหมะ
เออเออฉันไม่อยากเป็นแฟนกับเธอซะหน่อยยังไม่ได้ไปหาสาวๆหน้าตาดีๆชาวป่าอึมๆอ่ะยังไม่ได้ไปเลย
ไม่ แล้วฉันไม่ดีตรงไหน
ดูเธอดิเนี่ยไม่อึมผมก็หยิกหยอยไม่หน้าตาไม่ดีคนอย่างรูปหล่ออย่างฉันนะนะต้องมีแฟนสวย
เอ๊ะตัวเองหน้าตาดีตายเลย
หน้าตาดีๆสวยๆงามๆแบบแจ่มโอ้
แล้วนายจะไปหาสาวที่ไหนในเมื่อโลกนี้มันไม่มี
เออว่ะจริงด้วยเราต้องเป็นคู่กันจริงๆหรอเนี่ย
ได้แล้วล่ะชะตาลิขิตมาให้เราสองคนคู่กัน
โอ้ ชีวิตมันไม่ใช่แบบนี้ปะ
แล้วนะ
อะ เอาล่ะเราทำการขุดทรายเพื่อเอาไปทำที่อยู่ของนกกระจอกเทศ
แล้วต้องขุดดินอีกชั้นหนึ่งไหม
ไม่รู้เออขุดอีกก็ได้มาขุดไปก่อน หลังจากทำงานนี้เสร็จแล้วเราต้องไปทำพิธีกรรมในการเป็นแฟนพิธีกรรมของชาวป่าในการเป็นแฟนมันก็คือการที่เราต้องบูชาเทพเจ้า
เทพเจ้าอะไร
เทพเจ้าโปย่าเราต้องไปขุดดินหลังจากนั้นก็ต้องไปทำพิธีกรรมในการสู่ขอการเป็นสามีภรรยากันแต่จริงฉันก็ไม่อยากเป็นสามีภรรยาแต่ไหนๆโลก
ถ้ามันต้องทำยังไงอ่ะไม่เคยทำอ่ะ
เดี๋ยวฉันพาทำสตาร์ลิขิตให้เราเป็นแฟนกัน
นายจะแต่งงานเหรอ
ใช่ไงนั่นแหละนี่คือพิธีกรรม
โอ้
เอาแค่นี้แหละขุดแค่นี้ตามแค่นี้มีหินไหมอ่ะต่อหินหน่อยทำเป็นบันไดขั้นโอเคกลับบ้านนอนได้แล้วไปแล้วค่อยไว้วันหลังค่อยทำบ้านนกกระจอกเทศแต่ก่อนอื่นเธอนอนเลย
แล้วต้องสร้างบ้านให้นกกระจอกเทศอีกเหรอ
ใช่สิ
นอนด้วยนอนด้วย
ไม่เอาไปนอนที่อื่น
นอนด้วยนอนด้วย
เออไม่ไหวแล้วนะ
เราเป็นแฟนกันแล้วนะ
ยังยังไม่ทำภารกิจโอ้ยใครมาขุด
ไม่
มาขุดบ้านทำลายบ้านฉันเหรอเนี่ยฮะโอ้ยโอ้ยดูดิอยู่ๆก็มาทำลายบ้านของฉันนี่แหละบ้านของฉันนี่ดูทำตัวสิโอ้ย เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะ นอนแล้ว เฮ้ย อ่าเฮ้ย
เอ้ย
เมื่อคืนเรานอนด้วยกันอีกแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอ้ยเธอนี่นะฉันอุตส่าห์นอนตรงนี้ก็ยังจะทำแบบนี้อีกอะไรของเธอเนี่ยฮะ
เราเป็นแฟนกันแล้วเราก็นอนด้วยกันแล้วนี่ไง
ยังไม่ทำพิธีกรรมเลย
ต้องทำด้วยเหรอ
ใช่นี่แหละคนที่จะเป็นตัวแทนของการทำพิธีกรรม
บาทหลวงเหรอ
ใช่คุณต้องเป็นบาทหลวงให้ฉันนะเข้าใจไหมเฮ้ยอย่าไปตีมันทำไมอ่ะ
ไอ้บาทหลวงหน้าตาไม่ดีเลย
เออน่ะมีกันแค่นี้ก็เอาเอาไปเถอะคุณต้องเป็นบาทหลวงให้กับฉันเข้าใจไหมตอบฉันหน่อย
เข้าใจแล้ว
เอองั้นก็เป็นบาทหลวงให้ฉันด้วยละกันนะ มาเราต้องทำการพิธีกรรมโบย่านี่ไง
นายจะแต่งงานนายทำไม่เป็นหรือไง
ไม่เคยทำอ่ะงั้นเอาไปว่า
อ้าว
ทำทำไปเถอะต้องทำเป็นรูปไม้กางเขนสิ่งที่เราต้องทำตามมาตรงนี้ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ
เออ
ปึ๊บนี่ไงนี่ไง
มันตัวบัวไม่ใช่เหรอ
นี่ มันคือไม้กางเขน
ดูสิยังไงมันเป็นไม้กางเขน
อ่าแบบ
เออนี่แหละไม้กางเขน
โอเคและหลังจากนั้นปึ๊บปึ๊บ
นี่มันหลุมศพหรือเปล่า
ไม่เอ้ยไข่ต้นไม้ต้นหนึ่งไปเอาให้หน่อย นี่เสร็จแล้ว อ่ะเออเอางั้นงั้นงั้นก็ได้เอามาวางไว้ อ่า เราต้องหา ของในการแลกเปลี่ยนทำพิธีกรรมเธอไปหาของอะไรก็ได้มาแลกเปลี่ยนให้กับฉันของที่ดีที่สุด นี่ไง นี่แหละต้นกล้วย
ไหน
ไม่บอกหรอกฉันได้มาแล้ว
เดี๋ยวก็ได้ไปแล้วเหมือนกัน
มา
มา
เฮ้ยแล้วบาทหลวงอ่ะ มานี่นานไปดัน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  ดันเร็วๆช่วยกันดันเร็ว
ลั่น ลั่น
ดันเร็วเฮ้ยอย่าดื้อสิไปทำงานเฮ้ยก็ไปไหนก็ไปไป เฮ้ยเอาไปว่าไม่ต้องมีแล้วกัน
อ้าว
จัดกันเองนี่แหละอยู่กันแค่สองคนทำไงได้อะ โอ้ยอดอดเลือกสาวแจมแจมหน้าตาดีๆขาวสวยหมวยอึ๋มเจออะไรแบบนี้อ่ะหน้าตาไม่ได้เรื่องเลย
เอ้ ย ทำไมต้องพูดทำร้ายความ รู้สึกเราขนาดนั้นน่ะ
มาอยู่ตรงนี้ อยู่
ตรงไหน
อยู่ข้างๆคุณ จะอยู่และมีความสุขกับ เรากันได้ไหม
ได้
และคุณ จะจะอยู่และรักคนนี้และไม่นอกใจกับคนนี้จะได้ไหม
แน่นอน
และคุณจะสัญญาว่าจะรักเพียงคนนี้ตลอดไปใช่ไหม
ได้ ใช่ที่สุด
บอกสัญญาสิ
ฉันสัญญา
เอาไปนี่คือแหวนมั่นของไอ้นี่คือแหวนแต่งงานของฉัน เอาไปเอาแหวนไป นี่ นี่แหละไม่มีแค่นี้อ่ะไม่มีเลี้ยว เดี๋ยวเอาเราไปข้างหน้าเอาให้ใหม่
เอาเอาเอาอันนี้จริงเหรอ
จริงสิมีแค่นี้แหละเอาไปก่อน
แล้วแล้วแล้ว แต่เรามีกล้วยให้นายนะ
อ้าว
แต่
อ้าว แล้วกินทำไมอ่ะ
กินกินคนละลูก
เอามา
เอาเป็นว่าค่อยค่อยค่อยเอาตอนกลับบ้านแล้วกัน
โอเคงั้นก็เป็น
ต่อไปจากนี้เราก็เป็นสามีภรรเมียกันแล้วสินะ
ไม่สามีภรรยากัน
ฮะ อ๋อ
เอาหัวมงกันอุกะ
มอง
อุกะกะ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 อุวะอุวะกะจัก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 อุกะกะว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 ะ
อุกะอุกะกะกะ จัก จักจัก อ่ะ what
โอเคทำพิธีกรรมเรียบร้อย
ทำอะไรอ่ะ
ก็พิธีกรรมการเป็นสามีภรรยาไงเทพเจ้าบูย่าเราบูชาเรียบร้อยแล้วเรามากราบไหว้เทพเจ้าบูย่ากันกราบสามครั้ง
อ๋อ
กราบ
ครับ
กราบ
ค รับ
กราบ
ค รับ
เอาล่ะแล้วเราก็ต้องนอนด้วยกันหนึ่งคืน
ไม่ใช่สามคืนเหรอ
ไม่แค่หนึ่งคืนพอ งั้นก็
ได้แล้ว
ดื่มด่ำกับน้ำลายเดียวกันโอเค กินคนละลูก โหรสชาติกินปาก
เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ต้องมาบูลลี่
เออ ฉันต้องตัดหินนี้ให้ได้เราก็ต้องมานอนด้วยกันหนึ่งคืน
เย้
เออแล้วเราก็ต้องมาจำบาเบียเห่ากันแต่ยังไม่พร้อมแล้วกันเอาว่าเป็นนอนกันนอนแยกกันก่อนหนึ่งคืนยังไม่ทำเรื่องแบบนั้นหรอก
เอ้ยไม่เอาไม่เอาอ่ะ
เออนะขอร้องเถอะมันไวเกินไป ไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้อยในท้องเธอก็จะเกิดขึ้นอย่าเพิ่งดีกว่า อ่าอย่างนี้นอนด้วยกันแล้วโอเค งั้นท้องฟ้าก็กำลังมืดพอดี <laughs> แล้วเราก็ต้องนอนด้วยกัน เออ เออนอนด้วยกันก็นอนด้วยกันวะ อ่ะเอาออกให้แต่นอนห่างกันโอ้โห หลับไปแล้ว เฮ้ย หลับแล้วเหรอ
จะจะจะไม่ไม่หลับก็ได้
มา นอน
นอน ฝันดีนะ
เหลือเราสอง
ที่รัก
โอ้โห ฝันดีนะที่รักเมียจ๋า แล้วเราสองคนก็หลับด้วยกันอย่างมีความสุขหรือทุกข์ดีวะเออสุขก็สุขเว้ย อ่าจบไปแล้วนะครับกับตอนนี้ แล้วพวกเราสองคนก็ทำการบูชายันอ่าบูย่าก็คือการแต่งงานนั่นแหละ ก็เราสองคนเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เหล่านี้พี่เฟี้ยวกับพี่วิวก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นการสร้างบ้านให้นกกระจอกเทศอยู่
นกกระจอกเทศ
ก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้พี่เฟี้ยวกับพี่วิวก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ไป
บ๊ายบา
กลับเข้าหอกันไปไปนอน
ย เอ้ย
นอนแล้ว
เอ้ย